สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากันย์รับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ท่านสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ ยังคงมีการโคจรวิกลคติโคจรถอยหลัง และสถิตอยู่ในภพวินาศนะคะ แต่จุดนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราช แสดงว่าตัวท่านนะคะแสวงหาในเรื่องของอำนาจชื่อเสียงโชคลาภต่างๆ แต่ปัญหาเกิดขึ้นได้ไหม ปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะสถิตอยู่ในภพวินาศ และจุดนี้ดาวพระพุธก็เล็งกับตำแหน่งดาวราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ แล้วก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ท่านอาจมีปัญหาความเครียดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับการงาน การสื่อสาร เพราะฉะนั้นให้จำไว้ เมื่อดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน รอบระยะที่ดาวประจำตัว สถิตในภพเรือนนี้ท่านจะมีภาวะความกังวลใจหลายอย่างเกิดขึ้นหรือบางคนค่ะ ท่านอาจจะมีความเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงานต่างๆ การผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลัง หรือการทำงานอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า บางคนอาจจะแปลสภาพงานไปสู่เรื่องของโซเชียลมีเดีย โซเชียลออนไลน์ หรือบางคนอยู่กับการแก้ไขงานเดิมซึ่งจะเกิดขึ้นเพราะดวงดาวโคจรถอยหลังนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นโอกาสของการได้แก้ไขปรับปรุงสิ่งเก่าๆ แต่ให้ท่านระมัดระวังเมื่อเล็งกับดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ เพราะนั้นปัญหาเรื่องของการงานซึ่งจะเกิดขึ้นในเรื่องการสื่อสารต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ หรือตัวท่านเองทำงานจนเกิดความเครียด เกิดภาวะในเรื่องของเลือดลมที่ผิดปกตินะคะ หรือบางคนอาจมีภาวะความดัน หรือทำงานจนเกิดภาวะการปวดหัว การปวดเมื่อยตัวได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตรกุมร่วมด้วย ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน อาทิตย์เล็งราหู ดาวเกษตราธิบดีสองดวงเล็งกัน ดวงดาวจึงอ่อนกำลัง เรียกว่าอาจจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้ไม่ค่อยดีในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ แต่ก็ให้เชื่อว่าดวงดาวต่างๆ มีทั้งดีทั้งเสียนะคะ มีทั้งเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็มีทั้งเรื่องที่ท่านอาจจะต้องแก้ไขเข้ามา เพราะในภพเรือนอริของท่าน ดาวราหูเป็นเกษตร ดาวพระเสาร์เป็นเกษตร เป็นเจ้าเรือนปุตตะ แต่มาอยู่ในทุสถานภพถามว่าเหนื่อยไหมสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ แน่นอนว่า ท่านเป็นช่วงดวงชะตาที่เหนื่อยแน่นอนสำหรับตัวท่าน ซึ่งเห็นในจุดนี้นะคะ หากท่านใดมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การแก้ไขระบบ คู่นี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะราหูก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชค เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่จากการปรับปรุงจากการเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาบ่อยๆเข้ามาเรื่อยๆในลักษณะของบริวารลักษณะของคนที่ท่านควบคุมอยู่ลักษณะแบบนี้อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้ได้แต่ในทิศทางเดียวกันเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่แสดงว่าร่วมกันสร้างร่วมกันมีและร่วมฝ่าฟันลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั่นเองค่ะทีนี้ดาวพระศุกร์ก็จะยกมาในภพเรือนวินาศก็เรียกว่าจุดนี้ดาวศุกร์ยกมาในวันที่ สิบหก กันยายนศุกร์วินาศเตือนก่อนว่าดาวศุกร์ทายเรื่องเงินทองทายเรื่องความรักเพราะฉะนั้นอาจมีเหตุทุกข์ใจเรื่องความรักเรื่องของการเงินและเมื่อดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมการเงินช่วงรอบระยะเวลานี้ดาวศุกร์เล็งกับดาวพระเสาร์นะคะมีเหตุที่บริวารสร้างความหนักใจให้หรือบางคนอาจมีเหตุลูกน้องของท่านเจ็บป่วยรักษาตัวเข้าโรงพยาบาลลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านค่ะหรือเป็นความกังวลใจบางอย่างซึ่งจะเกิดขึ้นบางคนอาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเองก็ได้ในเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อต่างๆในเรื่องของระบบความเครียดต่างๆซึ่งจะส่งผล feedback ร่างกายกลับมาให้ท่านอาจจะต้องเข้ารับการรักษาตัวลักษณะแบบนี้ค่ะและพอวันที่ สิบเอ็ด ดาวพระพุธนะคะจะยกมาทับตัวท่านเรียกว่าได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดเป็นช่วงที่ดวงดาวแข็งแรงที่สุดในรอบ สิบสอง ราศีก็เรียกว่าดาวพุธอยู่จุดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด รอบระยะเวลานี้ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นมีความเป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นมีสิ่งต่างๆซึ่งเกิดขึ้นทำให้ตัวท่านได้โล่งอกโล่งใจมากขึ้นและจุดนี้ในลัคนาของท่านมีอังคารทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาจักรมาตั้งแต่ต้นเดือนก็ต้องบอกว่าทายกล้าขยันทายอังคารอังคารทับลัคท่านจะมีลักษณะเช่นนี้ท่านจะทำอะไรได้ดีในเรื่องของการแก้ไขต่างๆดาวอังคารเป็นดาวมรณะแน่นอนว่าชัดเจนนะคะดาวอังคารมาอยู่จุดนี้มีเรื่องคิดเยอะมีเรื่องคิดมากมีเรื่องแก้ไขบางคนมีเหตุการณ์เดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยจุดนี้สำหรับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยเนื่องจากอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะเมื่อกุมร่วมดาวตัวตนของท่านอาจมีบาดแผลเปิดเกิดขึ้นได้และมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการวิวาทะความเครียดต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะและพอ สิบเจ็ด กันยายนนะคะดาวอาทิตย์จะยกเข้ามานะคะอยู่ในราศีกันอาทิตย์จุดนี้ทับลัคนาส่งผลให้อารมณ์ร้อนส่งผลให้เหนื่อยแต่ท่านจะมีการคิดการพิจารณามากขึ้นหลังจากที่ดาวอังคารยกออกไปสู่ภพเรือนการเงินเรียกว่าจะเสถียรได้ดีในเรื่องของการวางแผนต่างๆนั่นเองค่ะบางท่านอาจได้ผันตัวเองนะคะไปสู่ในเรื่องราวของการวางแผนหรือบางท่านมีความลับบางอย่างซึ่งบอกคนอื่นไม่ได้อาจมีการวางแผนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านมีความลับบางอย่างซึ่งตัวท่าน บอกใครไม่ได้ลักษณะแบบนี้และดาวอาทิตย์จุดนี้ต้องบอกว่าได้ตำแหน่งณระองค์เกณฑ์ซึ่งเป็นเกณฑ์ของความโดดเด่นรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ดาวอาทิตย์ทับลัคนาถึงแม้จะมีความเหนื่อยมีความทุกข์เข้ามาบ้างแต่ดาววินาศทับลัคในลักษณะแบบนี้ท่านจะเป็นคนที่กล้านะคะไม่เกรงกลัวศัตรูเป็นคนที่จะใช้ความโดดเด่นแล้วก็มีความห้าวหาญในเรื่องการตัดสินใจซึ่งจะทำให้ตัวท่านอยู่ในเรื่องของสายวินาศได้แบบดีไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพสายการต่างประเทศหรือว่าการผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลังหรือการไปเป็น consult ต่างๆเป็นที่ปรึกษาต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นหรือการมีความลับบางอย่างส่งผลให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์สำคัญและเป็นโปรเจกต์ที่จะทำเงินให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ และเรามาดูในภพกดุมภะของท่านกดุมภะคือการเงินนะคะในวันที่ สิบสอง กันยายนค่ะดาวอังคารยกมาสู่ภพเรือนกดุมภะเป็นประแต่เจ้าบ้านตั้งแต่ต้นเดือนนะคะเรียกว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพลาภะค่ะได้ตำแหน่งราชาโชคจุดนี้ดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าได้โชคลาภจากเรื่องของสิ่งต่างๆที่ท่านรอคอยโชคลาภที่อาจจะเป็นเงินใต้โต๊ะเงินโบนัสอาจจะเป็นเบี้ยส่วนต่างที่ได้มาหรือบางคนการเงินอาจจะได้มาน้อยเพราะดาวอังคารจุดนี้ได้ตำแหน่งปลาก็เรียกว่าอาจจะได้แบบไม่ได้ดั่งใจได้แบบได้ร่วมกันหรือต้องแบ่งส่วนออกไปแต่เมื่อดาวการเงินมาอยู่ในภพลาภะเบี้ยส่วนต่างเบี้ยพิเศษหรือเบี้ยที่นอกเหนือจากเงินประจำนอกเหนือจากรายได้ประจำนอกเหนือจากเงินเดือนของท่านจะได้มาเรียกว่าได้มาแบบราชาโชคนั่นเองค่ะและศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจ้านายช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินหรือใครที่รับโปรเจกต์บางอย่างเข้ามาจะได้รับเงินทุนเข้ามาสนับสนุนโครงการรอบระยะเวลานี้ค่ะพอ ยี่สิบแปด ดาวประจำตัวจะยกเข้ามาในภพการเงินก็เรียกว่าจุดนี้ดาวพุธมาอยู่ในภพการเงินตัวท่านคิดหาในเรื่องการเงินหารายได้หรือว่าตัวท่านค่อนข้างจะ active ในเรื่องการหารายได้และช่วงรอบระยะเวลานี้เนื่องจากกุมร่วมกับอังคารซึ่งเป็นประค่ะมีเหตุการณ์ใช้จ่ายการเงินจากเรื่องเก่าจากของเสียจากเรื่องของรถพังการซ่อมแซมต่างๆหรือเหตุจากการเดินทางหรือบางคนอาจมีความกลัวกังวลในเรื่องของการเงินซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพฤหัสของท่าน ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเกษตร ปรเกษตรนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่นิ่งไม่เสถียรเท่าไหร่ แต่พฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช เพราะฉะนั้นจุดดีนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพนี้ก็เรียกว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนการงานต่างๆบางคนมีการลงทุนร่วม บางคนนำบ้านมาทำเป็นสถานที่ทำงานนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะสร้างสินทรัพย์กับเรื่องของการทำงาน ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวไว้เป็นเรื่องเหนื่อยหน่อยช่วงรอบระยะเวลานี้แต่ สอง ตุลาคมค่ะ จะมีเรื่องดีมีเหตุดีเกิดขึ้นกับท่าน เพราะว่าพฤหัสจะมาเสวยตำแหน่งมหาอุดในภพลาภะแน่นอนว่าท่านจะได้รับผลดีมากๆในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักและได้รับข่าวดีในเรื่องของพันธุคือครอบครัว หรือหลักทรัพย์ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถสร้างบ้านสร้างรถหลังใหญ่ เพราะดวงดาวจะมีกำลังสูงสุดในรอบหนึ่งปีนั่นเองค่ะ และเรียกว่าดาวพฤหัสค่อนข้างโคจรเดินเสริฐเพราะนั้นทิศทางของการทำงานต่างๆ ทิศทางของการแก้ไขการทำอะไรแบบรอบเร็ว จึงมักจะเกิดขึ้น จึงเชื่อว่าช่วงรอบปีนี้นะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้จะมีเหตุหลายอย่างที่ทำให้ท่านต้องทำแบบเร่งด่วนเข้ามานั่นเองค่ะ และช่วง หนึ่งถึงสิบสาม พระเกศก็กุมร่วมด้วยนะคะ พระเกศอยู่เรือนไหนกระตุ้นเรือนนั้น กระตุ้นเรื่องของการงานเข้ามาเยอะ การงานที่วุ่นวายปั่นป่วนเข้ามา แต่กระตุ้นสุภเคราะห์คือกระตุ้นในด้านดี เพราะฉะนั้นการงานเดินหน้านะคะ เดินหน้าแบบเต็มกำลัง การงานเกิดในเรื่องของความโชคดีในการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากคนในครอบครัว จากคู่ครองคนรัก คู่ธุรกรรม คู่หุ้นส่วน หรือคู่สัญญาแม้แต่ลูกค้าก็จะประสบความสำเร็จเข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และมาดูในภพสุภะของท่านกัน สุภะคือความสุข สุภะคือความคิดมาก คือชื่อเสียง ยังคงมีความผันผวนได้ในช่วงที่มฤตยูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีดาวสุภเคราะห์มาถึงกัน ก็จะทำมุมและทำผลนะคะ ให้เกิดในเรื่องของการได้รับชื่อเสียง ได้รับในเรื่องเกียรติยศนะคะ หรือว่าเรื่องของการยอมรับต่างๆ การช่วยเหลือการไปสู่สาธารณกุศลต่างๆ และช่วง สิบสาม กันยายน พระเกศจะยกมากลุ่มร่วม ก็เรียกว่าผู้นี้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะความคิด คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขา หรือว่าการคิดของท่าน ความคิดของท่านค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องที่จะก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความเป็นสุภะ หรือบางคนได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงเพศชาย ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านาย ได้รับการสนับสนุนและได้รับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน หรือการได้ไปแทนใครในลักษณะของการแทนด้วยความเจ็บป่วย หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าเสียชีวิตไป คนเก่าลาออกไปนะคะ Early Retire ออกไป และตัวท่านเข้าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นแทนลักษณะแบบนี้ค่ะก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะไม่ได้ว่างเว้นในเรื่องของสภาวะหัวใจในเรื่องของการทำงาน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวท่านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องคู่ครองคนรักเจ้าเรือนปัตตนิคือพฤหัสมาอยู่ในภพการงาน คู่เอาการเอางาน คู่ช่วยเหลืองาน หรือคู่ของท่านโฟกัสในเรื่องของการงาน สนับสนุนในเรื่องของการงานของตัวท่านค่ะ ใครยังโสดมีเกณฑ์เจอคู่จากการทำงาน ใครที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีค่ะ และมาดูดาวอังคารดาวพระพุธดาวอาทิตย์ ซึ่งอยู่ในลัคนาของท่าน เล็งมายังเรือนปัตตนิ ช่วงรอบระยะเวลานี้มีภาวะความกดดันบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างพูดไม่ได้ มีความลับต่อกัน หรือลักษณะแบบนี้แนะนำก่อนเลยว่าอาจจะต้องเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้กัน สื่อสารกันให้น้อยลง หรือว่าพยายามรักษาน้ำใจนะคะ เพราะเชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ ตัวท่านเองก็มีเรื่องให้คิด คู่ครองคนรักของท่านก็กำลังทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการงานของเขา เพราะฉะนั้นเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้กัน ดวงดาวต่างๆ เมื่อมีลักษณะคุณสมบัติด้านดี แต่เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งอังคารและอาทิตย์นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเหตุความเครียดหรือมีความใจร้อน มีเรื่องของการตัดสินใจเร็ว หรือว่ามีเรื่องของความบุ่มบ่าม ก่อให้เกิดความเสียหายเมื่อเล็งมายังเรือนคู่ หรือคำพูดคำจาของท่านบางครั้งอาจจะนึกไม่ถึงว่าการพูดเล็กๆน้อยๆ แต่ไปกินใจ แต่ไปทำให้คู่รักคนรักของท่าน เกิดในเรื่องของความทุกข์เศร้าความเสียใจเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นประคองกันไปแล้วก็รักษาน้ำใจกันนะคะ ในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ และดาวประจำตัวของท่านอยู่ในจุดที่จะต้องมีเรื่องวุ่นวายเข้ามา ดาวเสาร์ดาวราหูอยู่ในภพอริแบบนี้ โฟกัสความสำเร็จ โฟกัสไปที่การงานนะคะ และความสำเร็จจะบ่งบอกในเรื่องของคุณค่าของตัวท่านเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และท่านใดที่สนใจรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าค่ะ ดิฉันพยากรณ์ล่วงหน้าไว้อย่างน้อย สามถึงสี่ เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากรับฟังเพื่อการวางแผนสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรียนโหราศาสตร์ไทย ทักมาหาดิฉันได้ค่ะ ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวทักมาค่ะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณกันด้วยและขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านจะโชคดี เหนื่อยแล้วโชคดี เหนื่อยแล้วคุ้มค่า ก็ต้องยอมเหนื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ